สาธุ3ตัวตรงฉันรู้แหละแหมพวกเธอชมฉันขนาดนี้อยากได้3ตัว ไม่มีอะไรหรอก นะคะงวดนี้ชอบ3กับ5นะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเอาตัวไหนแต่จ้าน่าจะ5นะ3ก็สวย5ก็สวยนะคะ3ตัวตรงเหมือนงวดที่แล้วอ่ะโอ้โหมันยากนะทุกคนเหมือนทุกคนขอเงินเจ๊300,000นะขอ3ตัวตรงอ่ะ เอาจริงๆงวดที่แล้วอาจจะฟุกก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าแบบ แตก3ตัวงวดที่2คือแบบ สุดเนาะแต่ทุกคนอย่าคาดหวังนะสัญญาก่อน นะคะงวดที่แล้วอาจจะแบบ เฮ้ยดวงมาอะไรอย่างนี้ อันทุกงวดแต่ก็ออกทุกงวดจริงๆไม่จำทุกคนเลขเจนุกอันอยู่แล้วและยิ่งแตก3ตัวงวดที่ผ่านมานะคะจำใจไว้เลยว่างวดนี้อันแน่นอนนะคะแต่เจ๊ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้วนะคะบอกเลยเจ๊ฟาดกองสลากพลัดเกือบ1,000 ใบแล้วตอนนี้นะคะ เจ๊ซื้อแต่กองสลากพลัดเพราะว่าเจ๊น่าจะถูกกับเพราะเจ๊ถูกกับจองสลากพลัดบ่อยมาก สัญญาค่ะโอเคนะ แต่ยังไม่บอกหรอกซื้อเลขอะไรนะคะแต่ก็พูดไปแล้ว นะคะ คือแบบ อยากให้พี่น็อตโทรมาแบบว่า อันนี้ใช่เจนุกปะครับ เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้อะไรอย่างเงี้ย ตามแบบมีสตินะทุกคนช่วงนี้หวยเราก็บงๆนิดนึง05เขาอั้นใช่เขาอั้นอยู่แล้วนะ5หรือ3นี่แหละเดี๋ยวดูก่อนสวยจังทำหน้ามาใหม่จริงๆทำแค่จมูกเดี๋ยวเจ๊จะไปทำอีกนะคะติดตามตั้งแต่หุ่นยังไม่สวยตอนนี้สวยมาก ใช่ลดมาประมาณ36 โลมั้ง อย่าลืมนะคะจิ้มลิงก์นะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะตอนนี้กลุ่ม VIP ใกล้เต็มละ โอเคนะเดี๋ยวเจ๊นุกจะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะคะเจ๊จะขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม VIP ก่อนใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP ที่บูชาสบู่อะค่ะ ก็จะได้ก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวให้แคปหน้าไลฟ์ที่หลังนะคะต้องให้สิทธิพิเศษคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ก่อนนะ ขอบคุณมากครับเจ เจอแล้วถ่ายรูปด้วยนะคุณมอสนะคะเดี๋ยวเจอกันที่งานเห็นคนว่าคนเยอะมาก เห็นเพื่อนเจบอกคนเยอะมาก ไปไหนครับเจกำลังไปบิ๊กเมลเทนค่ะแบบไปสนุกเฮฮาปาร์ตี้เนาะ โอ้ยเดี๋ยวนี้คนเข้ากลุ่มคนทักรัวมาก แอดมินเจก็แอบหนีนะ แอบหนีมาเที่ยวนะคะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม EP ยังทันนะคะลิงก์ด้านล่างได้เลย299 บาทตลอดชีพไม่มีรายเดือน
4 5
สวยขึ้นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชมแบบนี้จะเอาอะไร3ตัวตรงหรอแหม่ชมกันใหญ่เลย เอา3ตัวตรงหรอได้เดี๋ยวจัดให้งวดนี้ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าใกล้ละใกล้ทางออกละ กูอยากจะตีตัวเองว่ะ
สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณนะคะทุกคน ใครสนใจคุมหิวเจ๊นุกนะคะสั่งซื้อได้นะ คุมหิวดีมากขายล็อตที่4แล้วค่ะ ขายแม่ให้หมด เจ๊รู้ใจจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยว เลขความฝัน สายด่วนเหมือนเดิมค่ะแล้วงวดนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะลงใบน้ำเงินให้ก่อนใบน้ำเงินจะมี4หางนะคะเจ๊เที่ยวบิ๊กเมลเทนค่ะใครมาบิ๊กเมลเทนเจอกันนะเขาใหญ่ เลขฝันรอเลยใครจะรอเลขฝันก็รอใครจะรอสายด่วนก็รอนะคะแต่งวดนี้ใบน้ำเงินจะมีแค่4หางเท่านั้นค่ะจะเริ่มลดหางลงแล้ว นะคะถ้ามันเข้าก็เข้าไม่เข้าคือก็ไม่เข้า โอเคตอนนี้คนเข้าคนทักรัวเลยค่ะ แล้วใครสนใจคุมหิวเจนุกนะอุ้ยไม่ได้พกมา คุมหิวเจนุกนะคะ1กล่องมี15เม็ดนะคะ400 บาทส่งฟรี เห็นผลตั้งแต่เม็ดแรกเลยคือกินแบบ คือไม่หิวอะแต่ต้องกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจ๊ขอตัวนั่งรถก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในกลุ่ม VIP ใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP เดี๋ยวเจ๊จะลงแนวทางให้ก่อน เดี๋ยวเจ๊ขอตัวจบไลฟ์ก่อนนะคะบ๊ายบายนะทุกคน รีบเข้ากลุ่มเลยค่ะเนี่ยลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะ299 บาทตลอดชีพ ทักในกลุ่มหรือคะคุมหิวทักไม่ใช่ค่ะทัก อะไรวะ
เพจเจ๊นก
ทักลิงก์ ทักข้อความเพจนี้เดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ให้สั่งซื้อ
เออก็เพจเจ๊นก
ใครสนใจคุมหิวทักแชทลิงก์ข้อความเพจนี้ค่ะบอกว่าสนใจคุมหิวแล้วเดี๋ยวแอดมินจะส่งลิงก์ให้แต่ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ตลอดชีพทักลิงก์นี้ได้เลยที่เจ๊นุกปักหมุดอยู่ เดินทางปลอดภัย5 หรือ 3นี่แหละเดี๋ยวดูก่อนสวยจังทำหน้ามาใหม่จริงๆทำแค่จมูกเดี๋ยวเจ๊จะไปทำอีกนะคะติดตามตั้งแต่หุ่นยังไม่สวยตอนนี้สวยมาก ใช่ลดมาประมาณ36 โลมั้ง อย่าลืมนะคะจิ้มลิงก์นะคะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะตอนนี้กลุ่ม VIP ใกล้เต็มละ
บาริเออร์เลยบอกว่า
โอเคนะเดี๋ยวเจ๊นุ๊กจะปล่อยในวันพรุ่งนี้นะคะเจ๊จะขออนุญาตลงให้ในกลุ่ม VIP ก่อนใครที่อยู่ในกลุ่ม VIP ที่บูชาสบู่อะค่ะ ก็จะได้ก่อน นะคะแล้วเดี๋ยวให้แคปหน้าไลฟ์ที่หลังนะคะต้องให้สิทธิพิเศษคนที่อยู่ในกลุ่ม VIP ก่อนนะ ขอบคุณมากครับเจ เจอแล้วถ่ายรูปด้วยนะคุณมอสนะคะเดี๋ยวเจอกันที่งานเห็นคนว่าคนเยอะมาก เห็นเพื่อนเจบอกคนเยอะมาก ไปไหนครับเจกำลังไปบิ๊กเมลเทนค่ะแบบไปสนุกเฮฮาปาร์ตี้เนาะ อุ้ยเดี๋ยวนี้คนเข้ากลุ่มคนทักรวมมาก แอดมินเจก็แอบหนีนะ แอบหนีมาเที่ยวนะคะ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม VIP ยังทันนะคะลิงก์ด้านล่างได้เลย299 บาทตลอดชีพไม่มีรายเดือน
4 5
สวยขึ้นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชมแบบนี้จะเอาอะไร3ตัวตรงหรอแหม่ชมกันใหญ่เลย เอา3ตัวตรงหรอได้เดี๋ยวจัดให้งวดนี้ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าใกล้ละใกล้ทางออกละ กูอยากจะตีตัวเองว่ะ
สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณนะคะทุกคน ใครสนใจคุมหิวเจ๊นุกนะคะสั่งซื้อได้นะ คุมหิวดีมากขายล็อตที่4แล้วค่ะ ขายแม่ให้หมด เจ๊รู้ใจจริงๆสาธุ3ตัวตรงฉันรู้แหละแหมพวกเธอชมฉันขนาดนี้อยากได้3ตัว ไม่มีอะไรหรอก นะคะงวดนี้ชอบ3กับ5นะคะแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่าเอาตัวไหนแต่จะน่าจะ5นะ 3ก็สวย5ก็สวยนะคะ3ตัวตรงเหมือนงวดที่แล้วอ่ะโอ้โหมันยากนะทุกคนเหมือนทุกคนของเงินเจ๊300,000นะขอ3ตัวตรงอ่ะ เอาจริงๆงวดที่แล้วอาจจะฟุกก็ได้ใครจะไปรู้ ถ้าแบบ แตก3ตัวงวดที่2คือแบบ สุดเนาะแต่ทุกคนอย่าคาดหวังนะสัญญาก่อน นะคะงวดที่แล้วอาจจะแบบ เฮ้ยดวงมาอะไรอย่างนี้ อันทุกงวดแต่ก็ออกทุกงวดจริงๆไม่จำทุกคนเลขเจนุกอันอยู่แล้วและยิ่งแตก3ตัวงวดที่ผ่านมานะคะจำใจไว้เลยว่างวดนี้อันแน่นอนนะคะแต่เจ๊ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้แล้วนะคะบอกเลยเจ๊ฟาดกองสลากพลัดเกือบ1,000 ใบแล้วตอนนี้นะคะ เจ๊ซื้อแต่กองสลากพลัดเพราะว่าเจ๊น่าจะถูกกับเพราะเจ๊ถูกกับจองสลากพลัดบ่อยมาก สัญญาค่ะโอเคนะ